ในวิกฤตเศรษฐกิจโดยเฉพาะผู้ประกอบการวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือธุรกิจ SME ที่มีมากกว่า 3 ล้านราย ที่ได้รับผลกระทบดังกล่าว เพื่อให้เกิดการแก้ไขปัญหา และสร้างโอกาสทางการค้าให้กับ SME ไทย สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม หรือ สสว จึงร่วมกับกรมบัญชีกลาง ในการออกมาตรการสนับสนุน และส่งเสริมให้ SME เข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐใน www.thaismegp.com ด้วยมาตรการสนับสนุนและส่งเสริมให้ SME เข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐใน www.thaismegp.com พร้อมรับแต้มต่อ 10%จากเมื่อเข้าลงทะเบียน และรับเพิ่มอีก 5%เมื่อขอรับรองสินค้าที่ผลิตภายในประเทศ MIT หรือ Made in Thailand มุ่งสร้างโอกาสสู่ตลาดใหม่ ในการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ที่มีมูลค่ากว่า 1.3 ล้านล้านบาทต่อปี ก้าวเข้าสู่มิติใหม่ในการดำเนินธุรกิจ SME ด้วยระบบส่งเสริม SME ไทย ให้ผู้ประกอบการก้าวผ่านวิกฤตเศรษฐกิจได้อย่างมั่นคง ผ่านการบ่มเพาะ ปรับแนวทาง สร้างแนวคิดเพื่อพิชิตตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ ภายใต้กิจกรรมหลักได้แก่ 1. การอบรมกระบวนการและข้อกำหนดการซื้อขายกับภาครัฐ เอกสารและขั้นตอนกระบวนการ e-bidding ที่ SME ต้องรู้ พร้อมเคล็ดลับในการสร้างโอกาสจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจง ในวงเงินไม่เกิน 500,000 บาท 2. การพัฒนาเสริมศักยภาพเชิงลึกในธุรกิจ ปรับธุรกิจให้ฟิตพิชิตตลาดภาครัฐ 3. การพัฒนาด้านการตลาดเพื่อส่งเสริมการขาย ถ่ายรูปให้ปัง ปั้นคอนเทนต์ให้โดน และการคัดเลือกเข้าสู่กิจกรรมจัดแสดงสินค้า พร้อมพบคู่ค้าจากหน่วยงานราชการตลอด 3 วัน เพื่อเข้าสู่การเจรจาธุรกิจหรือ Business Matching ในงาน SME-GP Day สมัครได้แล้ววันนี้เพียงสแกน QR Code นี้ เพื่อโอกาสในธุรกิจ SME กับช่องทางในธุรกิจใหม่ ในการเข้าสู่ตลาดจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ สร้างความพร้อม เสริมความรู้ และเรียนรู้ที่จะก้าวไปสู่โอกาสใหม่ได้แล้ววันนี้ ผ่านการพัฒนาภายใต้สำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว เพื่อ SME ไทย ไปได้ไกลกว่าเดิม รัฐพร้อมซื้อ SME พร้อมขาย ง่าย เพียงคลิกเดียว www.thaismegp.com